แล้วนะครับ ผอช่างเชียง
สองแทงครับ
โอ้ยเถาวัลย์เกี่ยวโอ้โห นี่มีชื่ออะไรบ้างผอ โอ้สี่
มีแต่วัยรุ่นรุ่นนั่นเลย ตัวนี้มีแต่รุ่นรุ่นนะ
นี่อยู่นี่โอ้โห
รุ่นหนึ่งไปสอง ว่า ไปดับ ไป ไปลงไปลูก
ค่อยๆลงน้ำไปพี่ใหญ่ไปพาลูกลงน้ำนะ ไปลงแม่น้ำลงแม่น้ำ ไปลงแม่น้ำลงแม่น้ำไปไม่ต้องขึ้นมาแล้วล่ะข้างบนเนี่ยโอ้โห เขากลัวรถชน เขากลัวรถชนพวกเราเนี่ย
ใช่ใช่ซอยริม ซอยกลางไม่มีครับ อยู่ไอ้ตรงที่เขาล้ม ไอ้เสาไฟนะ
ล้มเสาไฟก็โอ้ซอยบ้านอาจารย์ใช่ไหม
ย้อนกลับ
ใช่ใช่ถูกต้อง
ไอ้งาท้าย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  มันออก
โอนสาม
สอง
อ่าไปตอนนี้อยู่ตรงไหน
อ่าซอยข้าบ้านพี่แจงนะครับตรงเงาะอยู่เป็นทั้งเทียนเนี่ย
อ๋อแสดงว่าช้างไปอยู่นู้นเลยดิ
ถูกต้องถูก ยังเห็นช้างอยู่แต่เขามุ่งหน้าลงทางแม่น้ำอ่ะ
ครับครับ
เออพี่ตูนบริเวณรถไอ้ตรงรถไถอ่ะรถไถไม่มีวัวแดงนะไม่ได้ยิงนะ
ไม่เห็นแล้ว
กำลังลงชายน้ำแล้วครับ
ลงแล้วลงแล้ว
ต้องขี่หลังคาเลยนะ
เดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงเวลา
ถอยถอยถอยได้พอ
โยซ้าย
ตรงนี้ว่างเอ้ยตรงนี้ห่างเยอะ
เอาเลยเนาะ
ห่างเยอะตรงนี้
ไม่เลย
มีอะไรไหม
ชาร์จเลยเนี่ย มาถอยแล้วถอยเลย อีกนิดนึงอ๋อ
ยกได้เยอะป่าวะ รู้งี้เอาแคริบเบียนมาสักทีเอาเอาวีทาร่า
เออ วิทาร่ากับคาริเบียนนั่น
เพราะวีทาร่ามัน ไม่กลัวพัง
เย้
ใช่ไหมพี่ไก่
ใช่
กลัวพังหมดเลย กลัวพังทุกคัน
ปวดกันเลย ไปช่วยตูนเมื่อคืนมามูลที่มันจะได้ไล่พี่ใหญ่เลย
ฮะ
ไล่ ไม่จอดตรงนี้นี่บอกทำไมอ่ะทำไมจอดไม่ได้นั่งอยู่
ไอ
กลายเป็นไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตหันไปเจออ้าว ลุงอยู่นี่เออ
ผมกลับตีตี้อ่ะ สามตีตี้
ช่วยตูนเข้าไปบ้านนี่นี่แล้วพี่พี่ฟังบออยู่
ครับ
เสร็จปุ๊บไอ้ไอ้พวกไอ้อาร์ตก็จะมาไล่มาไล่
เดินรถไถไปขึ้นทางไหนวะเนี่ย
ตรงนี้ไปไม่ได้
เออก็นั่นเลย
ใครนะพวกพวกใครจะมาไล่นะ
ไข่ระวังเลยเด้อช้างขึ้นไปแล้ว
หลักการ อาร์ตอะหัวหน้าชุดนั้นอาร์ตอะ
ต้องวิ่งขึ้นไปนะ
ได้เปล่าวะ
อาร์ต
ตรงต้นไม้ใหญ่
มูลนิธิอะ
ขึ้นไม่ได้ เบียดหลุมความ
ไปทางนี้ได้ไหม
ไม่ได้
หลุมใหญ่
หลุมตรงนี้
อ๋อเบียดลุมใช่ พอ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  ไอ้ข้างหลังมองไม่เห็น
สูงว่าสูงพอ
อ๋อ
แล้วนะย้อนกลับอีกแล้ว
เดี๋ยวย้อนไปย้อนมาทำไมวะ
จริงๆต้องอยู่สักที่นึงแหละ
ไม่มันกำลังคนดักมันไม่พอแล้วมันไม่เข้าใจ
โอ้ยมันหัวขนาด ใครจะมา
ถ้าเข้าใจมันเอาอยู่
อืมไม่เข้าใจเฮ้ยไอชุดทางนู้นน่ะมันไม่มาช่วยไงมันก็คอยดูกันอยู่แต่ทางนู้น
อืม
หลวงพ่อหนองแดงนี่
อ๋อเขาเขาบอกว่าถ้าเขามาช่วยก็ถือว่าไล่ช้างเข้าที่เขาอีกเข้าเข้าที่เจ้าของ
คอยดูอยู่นู่น เออ ให้เราไล่กันเองอีก
ที่เดิม
โน่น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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโค้ง
อย่า
รอคนหน้า
ใช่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 
ด้วยเด้อลงไปน้ำอีกแล้ว
ไม่ได้มองหลังเลย
ตรงไหนส่วนด้วยส่วน ของรายงาน
ลืมไม่ได้ใส่โฟ
ตรงของใส่ตรงใส่หัว
ใส่พีล็อก ช้างไปแล้วช้างไปแล้ว หัวบอกแล้ว ช้างออกใส่พีล็อกเลย
ช้างกำลังออกนะ แจ้งรอยแจ้งรอยช้างกำลังออก
ประตูพอดีประตูถนนนะ
ประตูรีสอร์ทล้าง
มันออกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
อืม ตรงนี้เราจะออกช้างเราจะออก วิ่งผ่าน ห้ามรถผ่านนะห้ามรถผ่าน
อ๋อเดินวนไปโน่นเลย เข้าไปตรงมะเขือ
นี่ไงเขาเลย
น่า ไอ้สองโล
ใช่หรอใช่สองตัว
อืมใช่